สวัสดีครับนะครับพบกับติวสอบกพราชการนะครับกับครูก้าน วันนี้อยู่ในเรื่องของสมการนะครับ โจทย์ที่ให้มาครับ4ลบกับวงเล็บ x ลบ2ครับเท่ากับ18ส่วน3อยากรู้ว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ใครทำได้นะครับ ลองทำกันก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม step แรกครับ แน่นอนต้องเอาลบทำไมครับ คูณกระจายเข้าไปครับ2ตัวแบบนี้เพราะนั้นจะได้อะไรครับ ใส่4ลงไปครับ ลบคูณ x ก็ได้ลบ x ครับ ลบคูณลบ2ลบลบเป็นบวกก็เป็นบวก2ครับเท่ากับ18ส่วน3 18ส่วน3จริงตัดได้เลยนะครับ18กับ3มันตัดกันได้ก็ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ6นะครับ แต่ในกรณีที่ถ้าสมมติมันตัดไม่ได้3ตรงนี้เราจะต้องขึ้นไปคูณนะครับ ด้านนี้โอเคป่ะ อันนี้เอาแบบง่ายก่อนนะครับ ต่อมาครับได้อะไร4กับ2รวมกันได้6ครับ ก็เป็น6ลบ x มีค่าเท่ากับ6นั่นเอง นะครับ6ลบ x มีค่าเท่ากับ6หรือว่า6ลบอะไรล่ะถึงจะได้6เพราะนั้น x ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ x ข้อนี้ตอบที่0นั่นเอง จริงไม่จริงเอาเข้าไปแทนครับ ถ้าสมมุติว่า x เป็น0 0ลบ2ได้อะไรครับ ได้ลบ2เพราะนั้นก็จะกลายเป็น4ลบกับวงเล็บของลบ2ซึ่ง4ลบลบ2นะครับ ก็จะได้4บวก2เนาะลบลบเป็นบวก4บวก2เท่ากับ6ซึ่งตรงกัน นะครับ ไม่งงนะไม่งงนะ เพราะว่า3กับ18ตัดกันตรงนี้จะได้6พอดี นะครับ เวลาได้คำตอบแล้วเอาไปแทนในโจทย์ด้วยนะครับ เช็คว่าซ้ายกับขวาเท่ากันหรือเปล่านะครับ ก็ไปลองทำกันดูครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ